ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมพีรพันธ์ครับขอเรียนสายท่านเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับท่านครับเป็นไงท่านสบายดีหรือเปล่า
ครับสบายดีครับ
เนี่ยวันนี้พอผมเห็นข่าวในทีวีโอ้โหมันประเทศชาติมันจะอะไรอะไรผมก็เลยงงใหญ่ช่วยท่านช่วยปรับจูนขึ้นให้ผมหมุนทัน
คืออย่างที่พี่เป็ดมันไม่ได้มี ไม่ถึงขนาดว่าเป็นมตินะ
อ๋อไม่ใช่เป็นมติ
แต่ว่าเป็นข้อหารือที่เรา
ระหว่าง
สามศาล
อ๋อระหว่างศาลฎีกาศาลปกครองกับศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่มตินะ
แล้วเราก็เห็นกันอย่างนี้ว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
มี คำพิพากษาออกมาชี้ออกมาอย่างนี้เนี่ย
ครับครับ
เราก็ไม่สบายใจว่า ไอ้กกตเนี่ยมันควรจะทำหน้าที่ต่อไหม
อ๋อ อ๋อครับ
ตรงเนี้ย
ครับครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามัน คือถ้าทำนะให้กกตชุดนี้ทำต่อมันก็เวียนกลับมาอย่างเดิมอ่ะเห็น เรากังวลกันตรงเนี้ย
อ๋อ ครับครับ
มันก็จะมีการต่อต้านขึ้นมาอีก
ครับ
แต่เราก็เลยกังวลกันตรงนี้ท่าน
อ๋อเป็นข้อกังวล
ประธานสามศาลก็ให้ ท่านประธานศาลฎีกาก็ให้พวกผมอาจารย์จรัญท่านเจี๊ยบอะไรเนี่ยพวกวิชาการเนี่ย
ครับผม ครับ
ไปดูซิว่า
วิธี
วิธีการที่เราจะทำเนี่ย จะเป็นยังไงเราก็หาหนทางว่า ก็ถ้ากกตลาออกเราก็เลือกจากศาลฎีกาไปอะไรไปตามขั้นตอนของมันเท่านั้นเอง นะครับ
มันสามารถทำได้นะฮะ
ทำได้ 138ได้
มาตรา 138วงเล็บ3ใช่ไหม
เรื่องต่างใช่
เพราะผมเห็นท่านจรัญออกมาให้สัมภาษณ์
จริงๆเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วตั้งแต่คราวที่แล้ว แต่นี้ถ้าเราถามว่าทำไมคราวที่แล้วศาลฎีกาไม่ทำศาลฎีกาเนี่ยจะเที่ยวไปทะเลาะใครกับใครเนี่ยมัน
นะ มันไม่ได้
ไม่ควรใช่ไหมพี่เป็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
มันไม่ใช่ว่าสภาบอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้ศาลฎีกาไปทะเลาะกับเขาบอกว่าเฮ้ยเราทำได้อย่างเงี้ยมัน
เพราะศาลมีกรอบของท่านอยู่ อืม อืม
เราเป็นศาลน่ะเราไม่ใช่เด็กอ่ะมันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ขณะนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนละ ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
สถานการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยนมันบีบให้ศาลฎีกาเราเนี่ยต้องทำอย่างนั้น
ตามราชดำรัสในหลวง
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่เป็ดใช่
อืม
แล้วเวลานี้เราถึงบางอ้อเลยว่าทำไม พระองค์จึงได้ทรงยกย่องศาลฎีกาอยู่ตลอดเวลาเราถึงอ้อวันนี้ว่า
นั่นน่ะนี่ผมว่าท่านว่าไปทางศาลฎีกาฮะ
เราถึงบางอ้อวันนี้ว่า ก็เพราะว่าท่านทรงมองเห็นล่วงหน้าว่าในที่สุดเนี่ยนะมันต้องกลับมาที่ศาลฎีกา ก็จริงตอนนี้เวลาเนี้ย
อืม
มันไม่มีทางจะเป็นไปอย่างอื่นได้นอกจากให้ศาลฎีกาเนี่ยเลือกกกต
อืม
เห็นไหมพี่เป็ดเข้าใจไหม
ใช่ฮะ
มันเดดล็อกละตอนนี้ไม่มีทางละ
อืม
อยู่ที่กกตจะเสียสละหรือไม่เรา
อืม
ไม่งั้นบ้านเมืองไปไม่ได้
มันก็จะเดินไม่ได้เพราะในหลวงท่านบอกว่าไปทำงานก็ได้ให้บ้านเมืองทำงานต่อได้
ไปไม่ได้ ใช่ไม่งั้นไม่มีทางไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นในหลวงนี่ทรงอัจฉริยภาพมากคือท่านมองศาลฎีกา เลยไป มากกว่าตัวเราเองเรามองตัวเอง ช่วงวันนั้นนะฮะที่ท่านเจี๊ยบออกมากับท่านประธานวัน ถวายสัตย์เนี่ย
ครับ
ท่านเจี๊ยบท่านประธานมึนตึ๊บเลยว่า
จะคิดการยังไง
ทำไมเนี่ยโยนภาระท่านทรงโยนภาระมาให้ศาลฎีกาเรายังคิดไม่ออกว่าเราจะทำอย่างไร เราจะไปแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ยังไง
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยคำตอบมันชัดแล้วว่าอ๋อท่านเห็นแล้วว่าเราคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแก้ปัญหาบ้าน
คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยทำให้ได้
ใช่
ไม่วันนี้ที่ท่านจรัญออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
ครับ
ตกลงเป็น ข้อ อะไรข้อกังวลหรือข้อความเห็น
จะบอกว่ามติ คือศาลเราเนี่ยพี่เป็ดเราจะมีมติไม่ได้
อ๋อ
เราจะมีธงมาก่อน เนี่ยไม่ได้อะ
อ๋อครับผมครับ
ไม่อย่างนั้นไม่ใช่ศาลละนะฮะ ไม่ใช่ศาลแต่เป็นข้อที่ทุกคนยกมาหารือกันว่า
เป็นข้อห่วงใย
เอ๊ะถ้ามันอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
เนี่ยเท่านั้นนะนั่นแหละ
อ๋อโอเคมันคือ
เป็นจุดก็มาจุดตรงที่ว่า ถ้ามันต้อง มันเราจะปล่อยให้มีการเลือกตั้งโดยกกต.ชุดเนี่ยมันคงจะไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน
อ๋อ
และมันจะเราต้องพูดเรื่องจริงนะที่เป็นแบบ
ครับใช่ใช่เราต้องมาถึงจุดนี้มันต้องพูดความจริงแบบไหนมา
มันต้องพูดความจริงแล้วว่ามันใช่อยู่ ผมเองก็ไม่ได้ว่ารู้จักอะไรต่ออะไรกับใครกับอะไรอย่างไง
ครับผมครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเราพูดไปตาม สถานการณ์บ้านเมืองที่มันเกิด
เพราะตอนนี้เราต้องดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชดำรัสในหลวง
ครับ
เพราะในหลวงนี่คือที่พึ่งของทุกคน
ครับ ครับแต่เราเองเราในขณะแถลงข่าวเนี่ยเราก็จะไม่กล้าอ้างกระแสพระราชดำรัสเพราะว่ามันจะเป็นว่าท่านชี้นำให้เรา
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าบอกว่าเราทำตามที่ท่านสั่งอย่างเงี้ยซึ่งฝรั่ง มันไม่รับอ่ะมันรับไม่ได้
ใช่ใช่เรา ตามหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญของเรา แต่ตอนนี้เมื่อกี้ที่ประชุมกันเนี่ยประชุมวันนี้หรือเปล่า
ใช่ วันเนี้ยฮะ
อ๋อเหรอ
เมื่อเช้าเนี่ย ท่านเจี๊ยบเป็นคนนัดเมื่อวานนี้นัดด่วนเลย
อ๋อ <laughs> มีเรื่องเมื่อกี้ท่านเจี๊ยบบอก
มีอะไรถามเจี๊ยบก็นั่นแหละ
นั่นน่ะสิคืออย่างนี้ท่านผมอยากจะถามว่าถ้าสมมติโอเคทางนี้เป็นหนึ่ง option ที่เป็นข้อกังวลข้อสังเกตข้อแนะนำของศาลนะซึ่งไม่ใช่มติแต่ประเด็นถามว่ากรณีอย่างนี้ถ้ากกต.บอกว่าเอ้า
ครับ
เพื่อความบริสุทธิ์เนี่ยผมจะเชิญผู้แทนศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองแล้วก็ ผู้แทนพรรคการเมืองต่างมาประชุมเพื่อมากำหนดรูปแบบวิธีการเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม
คือตรงตอนนี้พี่เป็ดต้องอยู่ว่าต้องดูสถานะของกกต.
อ๋อ
ใช่ไหมความต้องการของสังคมเวลานี้เนี่ย
ฮะ ครับ
มันไม่ได้ใช่ว่าอยู่ใครไปร่วมละ ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตรงนี้มัน timing มันไม่ได้ละเราก็พูดถึงแนวทางนี้ เป็นแนวทางแรกพูดแล้วคุยกันหมดแล้ว
อ๋อเคยพูดไหม
อย่างแรกก็คือเราไปร่วมกับกกต.ในที่สุดเนี่ยทุกคนก็เห็นว่า มันไม่ได้มันทำไม่ได้ประชาชนก็ไม่ยอมรับอยู่ดี เราคิดอย่างนี้นะไม่ใช่ไม่คิดแล้ว
อ๋อ ฮะฮะ
เพราะนั้นทางเดียวที่จะทำได้ก็คือ ต้องมีกกต.ใหม่
อ๋อคือสรุปแล้วความคิดเห็นของศาลที่คุยกันไว้แล้วว่ามันควรจะต้องมีกกต.ใหม่
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม แล้วท่านช่วยแนะนำเลยผมจะได้ไปสะกิดรัฐบาลได้
ก็สกิดก็ต้องให้เขาเสียสละพี่เป็ด
ครับ
เห็นกับบ้านเมือง
ครับ
แล้วก็ทางศาลเราก็จะส่ง กกตเนี่ยคนของศาลเราเข้าไปเป็นกกตซึ่งผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าผลการเลือกตั้งนี่นะไม่ได้ผิดไปจากเดิมหรอก
ก็คงไม่ต่าง
ไม่ต่างหรอก
ครับ
แต่ว่าให้ได้มาอย่าง ที่ทุกคนยอมรับอันนั้นผมว่าดีกว่า
พอใจ ครับ ครับ
นะฮะ คือยังไง เนี่ยพูดกันตรงๆไทยรักไทยก็ไม่แพ้ผมว่า
ไม่มีแพ้จะได้มากน้อยอยู่ที่กระแส
แต่อาจจะไม่ได้ เท่านั้นเอง
หรือที่พฤติกรรมการหาเสียงการกระทำ
แต่ถ้ายิ่งดื้อดึงไปเนี่ยนะพี่เป็ดนะผมคิดว่ากลับเป็นผลเสีย
ครับ
เราไปเปิดช่องให้ ฝ่ายค้านหรือรัฐบาลหรือประชาชนเนี่ยเขากลับ อะไรกลับมองว่า
กับแนวคิดหรือการยึดถือไว้ที่อยู่เดิมแล้ว
ใช่ ยิ่ง ไปกันใหญ่
ฮะ
ใช่
นี่ต้องขอบคุณมากผมมาเข้าใจ
นะ นะครับพี่เป็ดครับ
นี่มีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งศาลปกครองก็รับฟ้องกรณีที่มีคนไปฟ้องเรื่องการเลือกตั้งข้อ
ครับ
2ไปฟ้อง157 ที่ศาลอาญาข้อ 3ก็ยังมีเรื่องคาราคาซังอยู่ที่
ครับ ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าอย่างกรณีนี้ผมคิดว่านะนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อห่วงใยของ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นกกตเองหรือว่าคนที่เขาเกี่ยวข้องก็บอกเฮ้ยออกมาเดี๋ยวแม่งตามล้างตามเช็ดตาม
ครับ อันนี้นะพี่เป็ดนะเราคิด แล้วมีการพูดกันด้วย
ครับ
การที่กกต.ลาออกนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะพี่นะ
ครับ
เป็นผลดีกับคดีที่ฟ้องอยู่
อ๋อ
แน่นอน
ฮะ
ผมแทบจะรับปากได้เลยว่าเป็นผลดีครับ กับส่วนที่กำลังดำเนินอยู่
ฮะ
อันเนี้ย เราพูดแล้วเราคิดแล้วด้วย
อ๋อครับ คือทำตัวให้ ทหารดีกว่า
เป็นเรื่องเสียสละ
เสียสละ
แล้วทุกคนจะมีความรู้สึกว่า มันจบละ
ครับ
คนไทยเราพี่เป็ดก็รู้เป็นอย่างเงี้ย
ลืมง่ายอภัยง่าย
ใช่จบก็จบ
หายโกรธเร็ว
จบก็คือจบแต่ถ้ายังดื้อดึงเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามัน คือพี่เป็ดก็รู้ว่าศาลเราประสานกันว่าต้อง เวลานี้จะต้องไป
ไปด้วยกันอย่าขัดกัน
ในแนวทางเดียวกันก็มันเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงพี่เป็ดเข้าใจคำนี้ไหมฮะ
ครับครับก็
มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงที่ศาล ยุติธรรมเองจะทำเป็นอย่างนั้นได้
มันต้องเลือกทางกฎหมายเลือกทางนี้ให้เป็นแกน
ใช่ไหมฮะ มันต้องเลือกอยู่แล้ว และยิ่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วศาลยุติธรรมจะไปชี้ไปอีกทางอย่างเงี้ยพี่เป็ดคิดดูว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันไม่มีทาง เวลาที่มันส่งสัญญาณแล้ว
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเขาส่งสัญญาณแล้ว
ไอ้นี่วันนั้นผมไปเจอท่านประธานศาลฎีกาท่านก็ยิ้มยิ้มนะผมก็คุยท่านนิดๆเอ๊ะวันนั้นท่านอยู่ป่ะ
ใช่ไหมครับ
อยู่นี่
อยู่
ท่านเจี๊ยบก็ยืนข้างหลังแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าข่าวว่าวันที่6นี่ท่านก็ไปเข้าเฝ้าในหลวงเนี่ยท่านประธานศาลฎีกา
ไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไปครับเอ๊ะท่านมีใครไปวันที่6
อ๋อวันที่6เลยฮะ
วันที่6ที่ผ่านมาเนี่ย
6ท่านเจี๊ยบไป
อ๋อท่านเจี๊ยบไปแต่ท่านประธานเข้าเฝ้าในหลวงนะ
ส่วนตัวใช่ไหมพี่เป็ด
ส่วนตัวใช่
ไม่มี
อ๋อส่วนตัวไม่มีเลยนะ
วันนี้ก็พูดกันในประเด็นนี้แต่ทุกคนบอกว่าอย่าเลย มันกลับทำเป็นการให้ไประคายเคืองพระองค์ท่านเปล่า
ใช่ใช่ทางนี้ต้องไม่อ้างไม่กล่าวไม่เอ่ย
ๆเราไม่ทำเข้าเฝ้าก็ไม่ได้พี่เข้าเฝ้าพอออกมาบังเนี่ยศาลไปดำเนินการอะไรก็จะบอกว่าท่านทรงสั่งมาซึ่งไม่ได้ เราไม่ทำไม่ทำ
อ๋อ แหมต้อง
แต่ว่าพี่เป็ดก็รู้ว่า
ครับ
มันมีตัวเชื่อม
ใช่
ท่านเจี๊ยบนั่นแหละ
รู้ท่านเจี๊ยบเนี่ยเป็นผู้กำกับการแสดง
ใช่ไหมเป็ดรู้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละพี่เป็ดรู้ไหมว่าท่านทรงรู้หมดอะโดยมีตัวเชื่อมจากท่านเจี๊ยบไปที่บ้านสีเสา แล้วอันนั้นก็เข้าไป เพราะว่าท่าน
อ๋อ
บ้านสีเสาต้องรายงานทุกเช้า
ต้องรายงานท่านทุกเช้า
ทุกเช้าต้องกลับทุกเช้า เมื่อเช้าท่านก่อนเข้าประชุมป้าก็โทรมาหาท่านประธาน
ครับ
ก็เนี่ยก็ สรุปก็คือว่า พระองค์ทรงทราบ ทุกก้าวที่เราเดิน
ครับ
ท่านยังพูดมาเลยว่าน่าจะเร็วกว่านี้
อ๋อ
พี่เป็ดบอกได้เลยผมบอกตรงๆผมห่วงนะคือถ้าไม่ลาออกเนี่ยผมน่า
ครับ ใช่ น่าห่วง
ใช่ เพราะว่า ไอ้157เนี่ยมัน คือเราต้องอนุวัตไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยอะ เราไปไม่ไหว
เพราะมันกฎหมายมันมัดไว้ว่าทุกองค์กรต้องปฏิบัติตาม
ใช่ ต้องปฏิบัติตาม ใช่ไหมมันจะไปว่าได้ยังไงมันไม่ได้ แต่ถ้าลาออกเนี่ยผมว่าจบ อันนี้จบได้
ครับ
พี่เป็ดลองดูแล้วกันเอาที่ผมพูดเป็นข้อมูลลองไป
ครับ แล้วผมจะไปสะกิดรัฐบาล
แล้วกัน ครับครับครับ
แล้วส่วนพูดกับหน่วยงานองค์กรกกตเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็น่าจะพูดได้
ต้องพูดได้
แต่ผมไปพูดอื่นไม่ได้หรอก
แล้วผมเชื่อว่ารัฐบาลชนะเชื่อเถอะ
นะผมก็ดูแล้วว่ามันยังไงแท้ไทยกระแสยังแรงอยู่
นะ มันยังแรงอยู่มันไม่ทางหรอก
ใช่ใช่
อย่าไปกลัวเลยอย่าไปกลัวแต่ว่าออกมาให้มัน
สง่างามเลย
ใครเขาไปทานกระแสพระดำรัสไม่ได้ ยิ่งพูดไป
ไม่มีใครค้านอยู่แล้ว
ยิ่งพูดไปยิ่งอยู่ต่อไปเนี่ยยิ่งคนยิ่งมองไม่ดี
ยิ่งถอย
และก็มองว่ารัฐบาลนั่นแหละชักใหญ่ ใช่ไหมคนในระดับหนึ่งเขาก็รู้นะพี่เป็ด ใช่ไหม นะครับ
ครับเดี๋ยวขอพูดกับท่านเจี๊ยบหน่อยสิแหมขอบคุณท่านมากเลย
ครับครับ ได้นะ ครับ
มีอะไรผมได้รับใช้เห็นผมเป็นประโยชน์โทรมาสั่งได้นะ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับครับ
เป็นยังไง
แหม พระเอกเราอยู่นี่เองปะโทแล้วก็ไม่บอกนี่วันนั้นพอเจอท่านประธานศาลฎีกาในงานเนี่ยนะทำไมท่านเจี๊ยบไม่ได้พีรพันธ์ฟังนิดนึงอะ
อ่าฮะ
นิดเดียวเองบอกว่า
อ๋อ คืนนั้นก็ไม่กล้าเล่าหรอกพี่
เหรอ
อ่า
โอ้โหไม่เสียดาย
มันอยู่ด้วยกันท่านไม่กล้าเล่าอยู่แล้วถามว่าพักก่อน
เอ้ยไม่เราท่านเจี๊ยบไม่เป็นไรมันมาถึงพีรพันธ์เนี่ยมันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วนี่
อ่า
คืออย่างนี้ผมอยากจะเช็คอะเมื่อกี้คุยกับท่านเลขาศาลเนี่ยนะ
ฮะ
วันที่6เนี่ยท่านเจี๊ยบไปเฝ้าแต่ประธานศาลฎีกาไม่ได้ไปเฝ้าใช่ไหม
คนที่ไหนนะ
วันที่6พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ไปเฝ้าในหลวง
วันที่25ดิ
ไม่25นั้นไอ้ตอนที่ท่านให้พระราชดำรัสมาแต่หลังจากนั้นมีเข้าไปเฝ้าส่วนตัวอีกไหม
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเลยไง
ไม่มีผมอยู่นั่นตลอดเวลา
มัน ออกมาจากไหนนี่ท่านเจี๊ยบมีข่าวมาจากสายทหารสายที่จิ๋วนี่แหละออกว่า
อ๋อ นั่นแหละ ว่าไม่กลับไปเป้า
วันที่ 6พฤษภาเนี่ย ประธานศาลฎีกากับคณะเนี่ยเข้าเฝ้าในหลวงเป็นงานส่วนตัวตอนดึก จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ไม่จริง <laughs> ต่อถ้าท่านเจี๊ยบพูดนี่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่นะ
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริง
สายทหารเข้าปล่อยข่าวมา
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงนะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ทางออกนี่ที่ท่านเจี๊ยบแนะนำนี่เหมือนอย่างที่เลยครับ
ผิดถูกที่สุดแล้วผิดถูกที่สุดแล้ว
ถูกที่สุดนะ
ครับครับ
แต่ว่าไม่เพราะอย่างนี้คืออย่างนี้ต้องบอกตรงๆนะท่านเจี๊ยบผมเนี่ยก็รู้จักท่านวัฒนาเราจะได้ไปคุยส่งซิกได้ถูก
ต้องบอกนะพี่ถ้าไม่งั้นไม่ปลอดภัยครับต่อเขาหรอก
นะ แล้วเสร็จแล้วก็อย่างกรณีอย่างเงี้ยผมตอนแรกเนี่ยนะนี่ท่านเจี๊ยบ
ครับ
ก่อนที่จะพบหรือคุยกับท่านเจี๊ยบเนี่ยผมบอกว่าพี่ว่าถ้าออกเนี่ยพี่นะไอ้คดีต่างๆที่เขาฟ้องว่าเนี่ยแม่งตามราวีตามล้างตามเช็ดแล้วที่ก็มาทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ใช่มันไม่ตอนนี้ทำอย่างที่ท่านเลขาแนะนำดีกว่า และเป็นหลักประกันได้ด้วยส่วนนั้น เชื่อเถอะ
ไม่แต่นี้ผมถ้าผมไปพูดไม่รู้เขาจะฟังว่าผมมันเสียงเด็กๆเหลือเกินเขาประสบการณ์สูงนะจมนทินมาก
ครับพี่น้อง ครับโอ้ ประสบการณ์สูงก็ติดตามได้
ไม่หมายว่า ผมไปพูดเขาผมตัวเล็กไงผมไปพูดแล้วเขาจะฟังว่า
โอ้ยพี่ เขาไม่รู้ว่าแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุด มันว่าใครใหญ่ตรงนี้ไม่มีใครใหญ่หรอกพี่อยู่ที่ใครทำถูกที่สุดนะฮะ
ใช่ใช่ โอเคไหมท่านเจี๊ยบขอบคุณมากครับโชคดีนะมีอะไรโทรมานะ
โอเคครับพี่ครับ ครับครับพี่ครับ
ครับครับ